Sentra เป็นซีดานขนาดคอมแพคจาก Nissan ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ยุคก่อนและได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือและตลาดต่างประเทศที่ชื่นชอบซีดานขนาดไม่ใหญ่มากนัก สำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ Nissan ได้ปรับปรุงดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้นโดยยึดแนวทางการออกแบบที่พบในรุ่น Leaf และ Ariya ของค่ายเดียวกัน ในส่วนขององค์การประดิษฐ์หรือ Invention ของรุ่นนี้แม้ว่าขุมพลังจะยังคงเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบแบบธรรมดา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า เหมือนรุ่นก่อนหน้าแต่สิ่งที่ Nissan เสริมเข้ามาคือโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ หกเปอร์เซ็นต์รวมถึงการเซ็ตช่วงล่างใหม่การใส่โหมดขับขี่สปอร์ตในรุ่นย่อย เอส วี เอส อาร์ เอส แอล เพื่อให้เฟิร์มขึ้นตอบสนองได้ดีขึ้น ในเรื่องของประเทศที่ใช้และจำหน่ายมากที่สุด รุ่น Sentra โดยเฉพาะเวอร์ชันอเมริกานั้นถือว่าเป็นตลาดสำคัญ ในสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกถือเป็นตลาดใหญ่ที่ Nissan ลงทุนผลิตและทำตลาดอย่างจริงจัง สำหรับเมืองไทยณตอนนี้ Sentra อาจไม่ใช่รุ่นขายดีอันดับหนึ่งในตลาดซีดานทั่วไป แต่สำหรับตลาดนานาประเทศที่ต้องการซีดานขนาดคอมแพคแบบคุ้มค่า ก็ถือว่าได้ความนิยมไม่น้อยเลย ด้านความนิยม Popularity ของรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ต้องบอกว่าแม้จะใช้เครื่องยนต์เดิม แต่ผู้ใช้หลายคนให้ความสนใจในด้านดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงเทคโนโลยีภายในที่อัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจน เช่นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับ Infotainment และในรุ่นท็อปอาจได้จอดิจิทัลฝั่งคนขับด้วย มาถึงประสิทธิภาพ Performance และอัตราการประหยัดเชื้อเพลิง Fuel Efficiency รุ่นใหม่ Sentra แม้จะยังใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนเดิมแต่ ซี วี ที ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ดูขับได้เนียนขึ้น ส่วนอัตราการประหยัดเชื้อเพลิง บริษัทผู้ผลิตประเมินไว้ประมาณ ยี่สิบเก้า ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง สามสิบแปด ไมล์ต่อแกลลอนทางด่วน และ สามสิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนแบบผสมสำหรับรุ่นพื้นฐาน ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับรถซีดานขนาดนี้ ในแง่ของความสามารถหรือ capability ของรถคันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเพราะภายในได้อัปเกรดระบบช่วยขับ เอ ดี เอ เอส ใส่มาเป็นมาตรฐานทั้งชุด Safety Shield สามร้อยหกสิบ รวมถึงมีเทคโนโลยีอย่าง Blind Spot Intervention Around View Monitor โหมดสปอร์ตในรุ่นย่อยสูงๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับขี่และการใช้งานทั่วไป พูดถึงคุณสมบัติเด่นหรือ Key Feature ของ สองพันยี่สิบหก Sentra นั้นได้แก่หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สายในรุ่นที่สูงขึ้น เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์ หลังคาซันรูฟในรุ่นท็อป ล้อขนาด สิบหกถึงสิบแปด นิ้ว ดีไซน์ภายนอกที่เน้นค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำและใช้กระจกมองข้างแบบลดแรงต้านอากาศ ในเรื่องของราคา Price รุ่นนี้คาดว่าเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า โดยราคาเริ่มต้นอาจอยู่ใกล้ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ เครื่องหมายตัวหนอนราวๆเกือบ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน และรุ่นท็อปอาจสูงกว่านั้นซึ่งหากนำมาขายในไทยอาจมีการปรับราคาให้เหมาะสมกับภาษีและค่าขนส่ง แต่ถ้าได้มาจริงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกซีดานคุ้มค่ามาก สุดท้ายจุดขาย Selling Point ของ สองพันยี่สิบหก Nissan Sentra ก็คือการที่มอบดีไซน์ใหม่ทันสมัย เทคโนโลยีภายในขั้นสูงแต่ยังคงความคุ้มค่าและประหยัดใช้ได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซีดานแบบใช้งานประจำวัน มีอุปกรณ์ครบครันระบบช่วยขับมากขึ้นและสบายทั้งในเมืองและเดินทางยาวๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนรถระดับพรีเมียมมากนัก